แล้วก็มีเรื่องนี้คือเรื่องอะไรปิดท้ายสักหน่อยหนึ่ง
เป็นเรื่องราวบีบหัวใจค่ะ มีคุณแม่ท่านหนึ่งโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก ต้องสูญเสียลูกสาว อายุแค่สามขวบกำลังน่ารักเลย โดยคุณแม่บอกว่าไม่มีสัญญาณเตือนและไม่ทันได้บอกลา
อุ้ย เกิดอะไรขึ้น
เริ่มต้นจากน้องไดอาน่า อายุสามขวบมีไข้อ่อนๆ
อืม
เช็ดตัวกินยาก็หาย แล้วอยู่ดีๆน้องก็ชักเกร็ง
อืม
คุณแม่พาไปโรงพยาบาล คุณหมอปั๊มหัวใจใส่ท่อช่วยหายใจ
อืม
ที่สุดน้องเสียชีวิต คุณหมอแจ้งว่าน้องติดเชื้อไวรัสที่อยู่ในอากาศ ติดเชื้อไวรัสที่อยู่ในอากาศแล้วมันไปลงที่หัวใจ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน คุณแม่บอกมันไวมาก ไม่มีสัญญาณอะไรมาก่อนเลย
อืม
แล้วก็โพสต์ทิ้งท้ายนะคะ เพราะว่าแทบขาดใจอะค่ะ บอกไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะลูก ไม่ต้องมาอยู่บนโลกที่มันโหดร้ายแบบนี้ เชื้อโรคอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
เด็กอายุนิดเดียว
สามขวบค่ะ
คืออะไรอ่ะ
คืออันนี้ถ้าฟังจากคุณแม่คือคุณหมอแจ้งว่าน้องติดเชื้อไวรัสที่อยู่ในอากาศ แล้วเชื้อมันไปลงที่หัวใจ คือเราอาจจะเคยได้ยินเชื้อลงปอดใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้ของน้องถ้าฟังเนี่ยก็คือคุณหมอบอกว่าเชื้อมันไปลงที่หัวใจ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน
อืม โอ้ยแสดงความเสียใจจริงๆ อาทีมงานเอาไปตามต่อเลยเชื้ออะไรมันลงไปได้ยังไงมีโอกาสเกิดมากน้อยขนาดไหนยังไง เห็นใจแสดงความเสียใจจริงๆอ่ะ